หายหน้าอยู่ดอย โผล่เป็นแม่ค้าขายข้าว รัน ณัทมนกาญจน์ ชีวิตพลิก โต้ มีหนุ่มใหญ่เลี้ยงดู วอนขอโอกาสกลับคืนวงการ เป็นอีกหนึ่งคนที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนาน แถมยังเคยมีกระแสออกมาอีกว่าเป็นดาราขาลง ล่าสุด รัน ณัทธมนกาญจน์ ศรีนิกรโชติ หรือชื่อเดิมรัน นพวรรณ อดีตนางเอกสาวชื่อดัง เจ้าของผลงานระดับตำนานอย่างพระจันทร์แดง สองผู้ยิ่งใหญ่ มนต์รักอสูร ก็ได้มีโอกาสออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตของเธอณปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ได้ผันตัวเป็นแม่ค้าเปิดร้านอาหาร ร้านขายของและทำรีสอร์ท ตอนนี้มีเปิดร้านอาหารร้านขายของและก็ทำรีสอร์ทที่เชียงใหม่ สาเหตุที่หายไปจากวงการเพราะไม่มีใครจ้าง ทางผู้จัดคิดว่าเราออกจากวงการไปแล้วมั้ง บางคนก็คิดว่าแต่งงานมีครอบครัว หรือมีใครเลี้ยงไปแล้วหรือเปล่า ยืนยันไม่มีใครเลี้ยงหรือแอบแต่งงานนะ ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม ตอนนี้อยากกลับเข้ามาทำงานในวงการเหมือนเดิม ล่าสุดก็มีภาพยนตร์ แต่ก็ไม่รู้จะฉายเมื่อไหร่ อยากกลับไปเล่นละคร บทอะไรก็ได้รับได้หมด แต่ก็เข้าใจวงการนะ สมัยนี้ต้องมีค่าย มีสังกัด ถึงจะมีงาน ดาราใหม่ๆก็เยอะ ส่วนอายุเราเองก็มากขึ้น และบางคนอาจลืมเราไปแล้วก็ได้ ส่วนที่มีข่าวว่าขาลง ความจริงก็ไม่ได้อะไรนะ เรายังทำงานของเรา เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ หายไปจากหน้าจอคนก็เลยมองว่าเราเป็นดาราตกกระป๋อง แล้วแต่จะพูดกันไป ถามว่าคิดอะไรไหม ไม่หรอก เพราะว่าวงการบันเทิงมันก็ต้องมีข่าวแบบนี้ ดารามีรุ่งมีร่วง บางคนหายหน้าหายตาไปนานก็ถูกว่า จริงๆตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมารับงานบ้างแล้ว อย่างล่าสุดก็ทำละครสั้น เป็นละครสั้นนำเสนอความเท่าเทียมกันเป็นหลัก มีทั้งแสดงเองด้วย และก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ มีพี่ต้นชานนท์เป็นผู้กำกับ อยากให้ทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ซึ่งช่วงหลังเจ้าตัวอาจจะหายหน้าหายตาไป ไม่ค่อยเห็นในหน้าจอทีวีสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยนักแสดงที่มีมากขึ้นจึงทำให้สาวรันหายไปจากวงการ ปัจจุบันอายุเข้าเลขสามแล้ว แต่ความสวยของเธอก็ยังไม่ลดน้อยลงไปเลยแม้แต่น้อย กลับสวยมากขึ้นอีกด้วย ส่วนในอนาคตเราจะยังได้เห็นเจ้าตัวกลับมาโลดแล่นมีผลงานในวงการได้ติดตามกันอีกหรือไม่ ก็ต้องลุ้นกันต่อไป เรื่องหัวใจก็มีหลายคนก็ทักว่าสมควรแต่งงานได้แล้ว ตอนนี้ตนก็มีคนคุยแต่ไม่ได้เจอครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เลยจุดที่คิดเรื่องแต่งงานมาแล้ว คิดว่าหากคิดแต่งอาจจะตอนอายุ สี่สิบ ปี